สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณเดือดได้เลเวลไหน ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับใครที่ติดตามเรามานาน ถ้าสงสัยว่าเราหายไปไหนพอดีช่วงนี้ทำงานแล้วก็เรียนด้วยนะคะ ไม่มีแม้แต่เวลาจะนอน ก็เลยไม่สามารถทำคลิปได้ แต่ว่าเราไปแวบโผล่ใน TikTok นะ ลองเข้าไปติดตามดูได้นะคะ เพราะว่า TikTok มันทำง่ายเนาะช่วงเวลาสั้นๆแป๊บเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง random วันนี้กัน มาดูตัวอักษรกันนิดนึงเนาะ ตัวอักษรนะคะ อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ได้นะ MQN นะคะ มาค่ะ คุณเดือดได้เลเวลไหนเนาะ topic หายไปก็คือร้อนแรงมากเลย FC กำลังเดือดใช่ไหม ใบแรกนะคะ อุ้ย เดือดได้ตะมูตะมี Nine of Cups นะคะ Nine of Cups มันใช่ไหมเนี่ย Page of Wands นะคะ ตามด้วย โอเค Six of Swords ประมาณนี้ก่อนเนาะ จะเปิดเพิ่มไหม เดี๋ยวขอเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มอีกทีหนึ่ง เรารู้สึกว่า ถามว่าเดือดได้เลเวลไหนนะ เอาจริงๆนะคะ เห็นแบบนิ่งๆ เห็นดู ไม่น่าจะสู้คนอะ จริงๆถ้ามันเข้าตาจนหรือว่ามันถึงจุดที่ต้องใช้อะ คือมันต้องเป็นจุดที่ต้องใช้ คือแบบจำเป็นอะ need necessary จำเป็นมากๆนะคะ เขาเรียกอะไรอะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ยังไงอะ ภัยถึงตัว จะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบ มันต้องที่สุดจริงๆอะ คุณถึงจะงัดมาใช้นะ แล้วเวลางัดมาใช้อะ เรารู้สึกว่าพลังทำลายล้างอะ อีกคนนึงหรือว่าคู่กรณีของคุณอะ เขาจะแบบกลับตัวกลับใจไม่ทัน <laughs> คือแบบ เขาคือ คนบางคนนะ เรารู้สึกเหมือนกับว่า อุ๊บ ขออภัยค่ะ ถ้าเขามาแหย่คุณน่ะ คือที่แหย่นึกว่าไม่สู้ หรือว่าเห็นข่มได้ เห็นคุณนิ่งๆ เห็นดูน่ารักเรียบร้อย ดูยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับ ได้ใจเนาะ หรือว่า เขาเรียกอะไร เคยตัว เคยชินกับความน่ารักก็ ย่ำยีหัวใจกันไปหน่อยเนาะ ก็ เรารู้สึกว่า คุณก็ไม่ได้อยากปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นนะ แต่เรารู้สึกว่าคุณน่ะหวงความสุขหรือว่าหวงพลังงานของตัวเองมากกว่า รู้สึกว่าถ้าจะเอาพลังงานของฉันเนี่ยนะไปแลกกับ เขาเรียกอะไรเหมือนแลกกับความสะใจสั้นๆน่ะ คือถ้าด่ากลับไปหรือว่า ทำอะไร react อะไรบางอย่างกลับไปอ่ะ มันก็คงจะทำให้อีกคนสะดุ้งสะเทือนได้บ้างอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าเหมือนคุณคำนวณในหัวแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ คือแบบ เหมือนหมาเห่าอ่ะ แล้วถ้ามันมีเสียงเห่าอีกเสียงหนึ่งอ่ะ มันกลายเป็นมีหมาสองตัว ขออภัยในความไม่สุภาพ มันอารมณ์ประมาณนั้นนะ คือเหมือนคุณไม่อยากเปลืองตัว ฉันไม่อยากไปยุ่ง ไม่อยากไปอะไร แล้วก็ดูเหมือนกับว่า คือลักษณะของคุณอะ เหมือนตัวเองเป็นคนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่จดจ่อ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เหนี่ยวนำจิตใจก็ได้นะคะ อาจจะแบบมีหลักศาสนา มีหลักการอะไรบางอย่างของตัวเองอะ ทำให้คุณไม่ไปเผลอไผล ไปตกอยู่ใน ห้วงอารมณ์ที่เขามาแหย่คุณอะ ที่เขามากดปุ่มคุณให้คุณโกรธอะ คุณจะไม่ไปเป็น สิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการ หรือว่า เหมือนคุณรู้สึกว่า ฉันสะใจมากกว่าถ้าใครมาทำให้ฉันโกรธ มาแหย่มายุ่งแล้วฉันไม่โกรธอะ เหมือนถ้าควบคุมตัวเองได้คุณสะใจตรงนั้นมากกว่า รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้เก่งเว้ย วันนี้ไม่โกรธ อะไรทำนองเนี้ย มันเป็นระดับของความเหนือชั้นทางด้านจิตวิญญาณนะ อันนี้ก็จะเลเวลแบบล้ำลึกอะ ล้ำลึกนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็คือถ้า ให้เลือกเอาใจไปใส่กับสิ่งที่มันแบบ toxic อะ คือเหมือนลงไปอะ แล้วมันขุ่นมัว เหมือนกระโดดลงไปในน้ำเน่าอะ เดี๋ยวตัวมันก็เหม็นด้วยอะ ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นก็เลือกที่จะไม่ทำดีกว่า คือ เหมือนไม่อยากยุ่งอะ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับอะไรที่กวนใจ แล้วก็ สู้ไปทำอะไรที่มันมีความสุข เอาใจไปวางที่ที่มีความสุข ไปอยู่ในที่ที่มีความสุข หรือไม่ก็คือเหมือนแบบไม่สนใจไปเลย ก็ คือถ้าหนีห่างได้ก็หนีห่างนะ ทำเป็นไม่สนใจ ทำเฉยๆ ทำมึนๆ ทำอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกลักษณะทำนองเช่นนั้น ซึ่งอันเนี้ย คนก็น่าจะเข้าใจผิดเยอะอยู่ว่า เฮ้ย มันดูเหมือนไม่มีพิษสงอะไรเลย จริงๆมีนะ ถ้าระเบิดลงนี่คือแบบว่า <laughs> คือนิวเคลียร์มากๆอ่ะ มันจะแบบบึ้มมาก แต่คุณไม่ค่อยมีลักษณะแบบนั้นหรอก เพราะว่าคือเหมือน ถ้าทำมันก็มีกรรมติดตัวกลับมาอยู่ดีอ่ะคุณก็ไม่ค่อยแบบปล่อยได้ก็ปล่อยไปเหอะอะไรทำนองนี้แบบ เราก็จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ด้วยเดชะบุญหรืออะไรไม่รู้นะเหมือนพื้นเพจิตใจคุณหรือว่าสิ่งแวดล้อมคุณอ่ะมันมีเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีเยอะแยะเลยอ่ะคือแบบ จริงมันจะมีคนที่ไม่น่ารักกับคุณ คนที่ไม่ชอบคุณโดยไม่มีเหตุผลคนที่กลั่นแกล้งสารพัดแต่เชื่อไหมคนที่รักคุณคนที่แบบเขารู้สึกดีกับคุณอะมีมากกว่าตรงนั้นอะเยอะเลยเยอะมากๆฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณก็อบอุ่นใจไปแล้วที่ได้รับสิ่งดีๆอะคือมันเหมือนคนมีความสุขอะนึกออกไหม อารมณ์ว่าฉันมีความสุขหัวใจพองโต อยู่ในที่ที่มีคนรักได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักคือความสุขมันเยอะแยะไปหมดอะ แล้วถ้าใครจะมาตักตวงหรือต่อให้มาขโมยความสุขออกไปบ้างอะค่ะ คือเหมือนคุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีเรื่องเนี้ยถ้าเงินมันจะหายไป5 บาท10 บาทอะเปรียบเป็นเงินอะเนาะความสุขของคุณอะ คือรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านอะหายไป5 บาท10 บาทนี่คือแบบขำเลยนะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ลักษณะของพลังงานของคุณจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะมาแบบสั้นๆเนาะพยายามจะกลับมาให้ได้ทำยาวกลัวจะไม่ไหวอีกพยายามค่อยๆกลับมาสั้นๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบทุกคนทวงถามมาคือแบบซึ้งใจ กลัวแบบเอ้ย หายกันไปหมดแล้วหรือเปล่าขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยแล้วก็ขอส่งพลังงานดีๆกลับคืนไปเช่นเดียวกันนะเราเจอกันใหม่นะคะบ๊าย